เอองั้นอุ้ยกราบสบายดีพ่อแม่พี่นอ้องป้องไปชูคู่สุกคนมือนี้บไข่มิสเตอร์ชงเนาะนี้เอา<ห>ที่แปลเอามาข้อเนาะมาข้อสม้มเนาะและ้วมาข้อกับออกเดินทางเนาะเบิง้งรีวิวรถเลยเนาะเบิง้งรีวิวรถเนาะเบิ้งรีวิวรถรถโหลดไข่เนาะไปเลยเัาสิเลิกไปเลยเนาะไป ก่อนชิเบียดเนาะเดี๋ยวมือ่อใดมีโอกาสเดี๋ยวสิมาโอ้ไวแบบว่าธรรมชาติแสนเอิ่มเอิ่มเอิ่มมนู่ไงมันคือสีว่านเขาเมฆไายมันนี่อย่างนั้น,น,ข,นขอไหมน,นั่นไงตุณมา,ขอ,อาข,อขอแล้วจังหวะน,นี้เราขอแล้วนะะเรื่องจะว่ามัานปิดหลังป่าสะเก่า มันเ so so ็นาซาเลยเนาะบอลนี e ่บอลกับเจ้ามีเมียมีรครับยานเนาะลุยลุยแกเดี๋ยวใส่รบมกลุยนะ้ไปเลยนี่ยะูงมอะไหัวพ่เนาะเอออยูไอยูเนาะขนาดนะพี่น้องจังนนี้ไปให้ยคนขึ้นเนาะผมต้องเอาทุงยางไปนะบักบักลงมา เีเก็บเอาแล้วบนเือยเเก็บีตากันเลยสูวนี่นี่บังพี่น้องบังงเอยเอาให้แบงค์ขึ้นบัคนละเดี๋ยวเ้าอ่ะตัวยังวะแปนโอ้สดกุ้งหูกเลี้วนี่ไี่ไเปลีนสดกุ้อย่าจ็บจบปวดสะดีดีดีเท่ดีดดีหังนะเ่หันหันซูมเข้าซูมเข้า ขาบล็อกหูแล้วกูบอกเงี้ยไอ้น้องพงษ์ทางในไม่ใช่เป็นสิ้นแล้วพี่น้องสิ้นไหมผู้ท่นได้เห็นอยางซ้ำแฉงเลยเจ็บปวดสาเลาได้เลือกูเจ็บอ๋อห่างมันบ่นั่นห่างมันในน่อยอนึงเดาะเห็นบ่ตูบโลด ตอนนี้เรากไปอำข,ข้าวท้าทำข้าวอยบาลงยางไม่ได้ยไเยียบมันเยียลงยางเลงกันตั บ่หังน้อยเห็นไหมนุ่ยควายมังออาเงียวๆดูไอ้แม่งจะมาเก็บขกคน้องเตรียมเรียนเนาะแต่วันนี้โอเคเาขอเงีย แล้วออกเก็บทีู่เนตัวอย่างวะอันน่ะตัวแมง้างเนาะแมง้าง Oh. Uh. นนนนเนื้อห้องเพื่อนล้างสิพายอีพีกินแล้วห้องฉีลงสองอีพีเนาะเก็บไปแล้วพี่น้องเ,เพลงเดี <Okay S 1> เพลงแล้วองฉีดตัดตอนเ,าเ้างเก็บแล้วมาแล้วกันเลยเนาะไปโอเคตอนนี้ก็เก็บใกล้สีเบิร์ดแล้วเนาะเรือหน่อยเดียวเดีรือนี้แหละทั้งเบิร์ดโอ้ยเก็บน,นอนกับเจ้าปัวา่า ครีเตียนตอดตอนนก็เาาาเาก็บมากวัางเวงวังเวงนแต่ยังใครเพราะตอนนี้มันเป็นตนเศร้แแาแข็งแข็ทามันเมื่อๆนบวกเลยกูว่าไปปีนทับต้นไม้อะนะมาคอตัวนี้กูเลยกยายาโอกกล้ว่าตุมมาตนนา้มเต็มตัวกูเลยว่ากูปีนไปเตอหมดคัน แนก็ถือพวดยังนั่นแหละกผู้ชมขอเอ้ยหยับดูนี่เบ้หงองูมัดนี่คอหังเบิดมีต่ไโยงนั่าก็มีกน้อยเดียวเ่าใบไปขายเ่าใบเบืงบืงตุ่มบงเะไรเบงตุ่มเนาะนี่ตุ่มมดคันั้งนนีุ่ยี่า้ต้มแอไรเบ้งเเห็นนี่ ผมมึน่าเต็มไนเเต็มเบิร์ดังหมดคันเป็นร้อยหงตาเต็กูเดียวขุนยังงเต็มยังบอยบอยโอเคฮะการสิจบแต่เพียงเท่านี้เนาะเพราะว่าเขากับเมยและชอบสิปีนให้เก็บรอเอนะ เออแล้วฮพวกขาจะออกเดินทางเลยพวกข้าจะออกเริ่มออกเดินทางเลยนี่บอกข้อข้อ,อได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับซ่องมิสเตอร์ซ่ง